สวัสดีฮะทุกคนตอนนี้อยู่ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะฮะ <laughs> น้ำพุร้อนสันกำแพงว่าซั่นน้ำพุร้อนแม่ขะจานทุกคน คือแวะมาพักรถกันนะฮะ คือจะไปเชียงรายนะฮะมันต้องผ่านอยู่แล้วนะครับมันต้องผ่านเข้ามาอยู่แล้วทางเนี้ยนะฮะ แต่รู้ไหมทุกคนที่ผมแปลกใจอีกอย่างหนึ่ง แปลกใจก็คือจำนวนรถจำนวนนักท่องเที่ยวหายไปเกือบ หรือว่าตอนนั้นผมมาก่อนที่แบบ ผมมาก่อนโควิดอ่ะทุกคนมันคึกคักมากเลยนะ คือไม่มีที่จอดรถเลยนะทุกคนในนี้นะฮะ ไม่มีที่จอดรถเลย นะฮะ ในเนี้ย แต่พอมาวันนี้ทุกคนเงียบ นะครับเงียบมากๆเลย นะฮะ มีรถจอดไม่ถึง30คันนะทุกคน ตรงนี้ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคือมันจะต้องจอดอะเพราะว่ามัน คือมันสามารถแบบจอดพักอะไรได้ง่ายๆสบายๆแล้วก็พวกน้ำชากาแฟอะไรอย่างเงี้ย มีได้อย่างทั่วถึง นะฮะ น้ำพุก็คือจะขึ้นสูงมากกว่านี้นะฮะ เนี่ยทุกคน เงียบไปหมดเลย นี่คือเป็นครั้งแรกในรอบน่าจะ 7-8 ปีมั้งที่ผม ได้มาเชียงรายอะนะฮะพอมาเชียงรายทริปนี้ก็รู้สึกว่า มันเหมือนมันเงียบๆอ่ะ มันเหมือนมันเงียบๆอ่ะทุกคน รู้สึกว่ามันเงียบ คือแต่ก่อนอ่ะจะมีแบบเยอะมากกว่านี้เลยนะฮะ เนี่ยดูรถทุกคน เลือกจอดได้เลยจะจอดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ ยิ่งเห็นร้านค้าก็ยิ่งดูแบบโอ้โหทุกคน ปกติแล้วจะมีคนเต็มเลยนะฮะพวกร้านอาหารร้านกาแฟ ว่าพวกร้านค้าพวกเนี้ยนะฮะ เงียบมากๆ เนี่ยปิดอยู่ก็มีนะฮะทุกคน เนี่ยเขาเน้นมาขายออนไลน์ทุกคนดู เห็นกล่องพัสดุกล่องอะไรเขา คือถ้าเกิดว่ามันไม่มีนักท่องเที่ยวจริงๆมันก็ต้องเอาทุกรูปแบบอะเนาะ พ่อค้าแม่ขายนะทุกคน ต้องเอาทุกรูปแบบส่วนด้านนั้นก็คือ จะเป็น ห้องน้ำนะฮะ จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวจะ พาดูอีกด้านหนึ่ง ทำไมดูหัวล้านๆพาดูอีกด้านหนึ่งนะทุกคนก็คือ เป็นทางไปห้องน้ำนะฮะ เนี่ยดูทุกคนแบบมันเงียบกว่าเดิมมากๆเลยอ่ะ มีรถจอดไม่ถึง 30 คัน ส่วนด้านนี้นะฮะทุกคน ก็คือจะเป็นเหมือนเขาให้แช่เท้าฟรีอะนะครับ เหมือนเขาให้แช่เท้าฟรี มันมีน้ำพุร้อนไหลลงมานะครับ มีน้ำพุร้อนไหลลงมา
Gentle morning light catching in your hair.
เนี่ยนะ
The way you move through space makes the air taste sweeter.
ตรงจุดแช่เท้านะครับ
Quiet celebration
ก็มีเขานั่งแช่เท้า อ๋อให้ตักขึ้นมาแช่หรือเปล่าทุกคน เนี่ย
Suddenly the noise
เขาให้ตักขึ้นมาแช่
All the chaos disappears when it's just us. The world gets smaller.
ไหลไปทางโน้นเลยนะ
Every heartbeat draws us closer when it's just
เดี๋ยวจะพาเดินไปอีกด้านหนึ่งนะครับทุกคน
Time moves slower in this bubble.
แต่ บอกได้เลยว่าตกใจอะมา รอบนี้บอกเลยว่าตกใจ คือไม่คิดว่าแบบคนจะน้อยขนาดนี้ หรือว่าใครที่มาช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ใครที่มาช่วงวันเสาร์อาทิตย์คนอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่นี่คือวันปกติที่ผมมาเนี่ย วันนี้วันอะไรอ่ะ นี่คือวันปกติที่ผมมา วันนี้เป็นวันพฤหัสนะฮะทุกคน เป็นวันพฤหัสที่ 25 เป็นวันคริสต์มาสนะฮะ มาเที่ยวเชียงราย แล้วก็มาแวะที่แม่ขจานนะฮะ ปรากฏว่าเงียบทุกคน เงียบมากๆ มีรถจอดไม่ถึง 30 คัน something like that นะฮะ ปกติรถตู้จะจอดเต็มเลยนะทุกคน ปกติรถตู้จะจอดเต็มเลยนะฮะ แต่พอมาณเวลานี้นะฮะ เงียบ เงียบเลยนะครับ คือจะบอกว่านักท่องเที่ยวก็มีบ้าง หรือว่ามันก็เข้าออกทุกคน ยังงงอยู่นะทั้งคลิปเนี่ยที่ผมถ่ายเนี่ยทุกคน ผมยังงงอยู่ว่าเพราะผมยังงงอยู่ คิดว่าแบบมันเป็นช่วงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เมื่อกี้มีฝรั่งทุกคน เนี่ย แม่ลูกคู่เนี้ย แม่เขามือลงจุ่มน้ำอะ โอ้ เขาไม่รู้ไงว่ามันร้อนทั้งที่มันเดือดผุดๆ อยู่เนี่ย โอ้ บ่น <laughs> บ่นให้เขานะทุกคน นี่แหละ ก็คือพามาแวะน้ำตกน้ำพุร้อนแม่ขะจานนะทุกคน มาแวะน้ำพุร้อนแม่ขะจาน โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิป EP 1 ของเชียงรายนะครับทุกคน โอเค สวัสดีครับ
Through space makes everything clearer.